อ่า ครับสวัสดีครับ พบกับโบลนคนตะโหมดอีกแล้วนะครับวันนี้มาตีแถวแถว หัวสวนยางนะครับ มามาต่อนั่งร้านไม้ไว้เมื่อคืนโน่นครับ แต่ไม่กล้าตีตอนกลางคืน เลยมาตีตอนกลางวันนะครับนี่ครับต่อนั่งร้านไม้ไว้เมื่อคืนนะครับ นี่ครับบ้านผมแบบนี้นะครับแต่ถอยก็มีนะครับแต่ ใช้เฉพาะ แถวแถวสวนก็นะครับ ต้นไม้ที่เขาไม่ให้ต่อนั่งร้านแบบนี้นะครับที่ไม่มีไม้นะครับ ผึ้งอยู่บนโน่นครับต้น ต้นต้นขาขานางนะครับเขาเรียกบ้านผมก็เรียกต้นขานาง บ้านผมนะครับทางใต้ก็เรียกต้นขานางครับ เดี๋ยว ขึ้นไป เจอกันบน บนรังดีกว่านะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันบน ครับ ขึ้นมาเจอกันบนรังแล้วนะครับ นั่นครับ หัวน้ำใช้ได้อยู่นะครับ รังก็ใหญ่นะครับ ยาวตลอดไปโน่นเลยสองเมตรไม่ขาดครับรังนี้ ใหญ่นะครับ สูงด้วยนะครับ โน่นครับ สูงมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนรังเลยดีกว่านะครับ อยู่ใต้รังอยู่เลย ก็ต้องขึ้นไปนี่นะครับนี่นี่ ต้องกลับตัวขึ้นไปโน่น แล้วก็เลี้ยวลงมานี่ กิ่งโน้มโน้มดิ่งลงต่ำหน่อยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปลุ้น กันบนโน้นดีกว่านะครับ เริ่มจะมัวฝนอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ memory จะเต็มจะก่อนอีกไหมนะครับ ถ้ายังไงขออภัยด้วยนะครับ บางที ลูกมันเอาไปถ่ายเล่นนะครับ เอาไปกดถ่ายเล่น พอผมเอามาถ่ายผมไม่รู้ บางทีมันก็เต็ม นี่ครับต้องม้วนตัวมาทางนี้ แล้วก็ขึ้นไปโน่นนะครับ ผึ้งอยู่ข้างล่างโน่น มีมดด้วย น่าจะต้องไปกลับตัวนู่นนะครับ งัดเล่เจียกัน ต้องมาอยู่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็กลับตัวหันกลับ เพราะกิ่งมัน โน้มลงล่างนะครับ กิ่งมันมุด ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับการถ่ายทำต่อไปครับ ถ้าผิดพลาดบางประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อ จะได้รับชมคลิปต่อไปง่ายๆนะครับ แต่งกิ่งก่อนนะครับ แต่งเครือเถาวัลย์ก่อน เครือ เถาวัลย์เขาเรียกเครือเถาวัลย์กระดูกมันแข็งหน่อยนะครับ แข็งและเหนียวด้วย คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ กลัวกบตกครับสูงด้วยสูงมากเลยนะครับโน่น มองเห็นหลังคาวัดเลย วัดตะโบดนะครับ ตัดครับตัด กิ่งลึกเอาไม่ถึงนะครับ เกสรนะครับปนน้ำอยู่ด้วยเนี่ย น้ำไหลโจกเลย ลูกเอาไม้เรื่องเนี้ยเด้อ ลูกทอดเป็นอะไรวะเอาไปทำบุญนิด ลองถุงนะครับถุงใหม่ มันมัวฝนทุกวันเลยบ้านผมนะครับ น้ำยังสวยอยู่นะครับแต่ว่า น้ำผึ้งเหลืองใสแจ้ว สีทองเลยนะครับ เออ ไหลโจกเลย แต่งให้มันอยู่ทรงหน่อยนะครับ เริ่มเล่นนานมือผมแล้วนะครับ ประคบ ไม่ค่อยจะติด เริ่มทำงานผมแล้วนะครับเริ่มแล้ว นี่ครับโดนเข้าไปจึกนึงแล้ว มุดเยอะเลยครับ มีน้ำอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ หย่อนครับหย่อนครับ ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ